ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์มองอย่างไทย เขียนโดยคุณปิยะเนตรวิเชียรมานำเสนอครับ นิรโทษกรรมทำเพื่อใคร ประวัติศาสตร์ชาติไทยหากนับตั้งแต่สมัยอาณาจักรสุโขทัยที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1792 ก็ต้องนับว่ามีประวัติที่ยาวนานมาเกือบจะ 800 ปีแล้ว มีกษัตริย์ปกครองมารวมทั้งสิ้น 53 พระองค์ และประวัติที่น่าสนใจส่วนหนึ่งนั้นอยู่ในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้เป็นมหาราชองค์ที่หนึ่งของชาติไทย ซึ่งพระองค์ได้ทรงกู้ชาติให้กลับมามีอิสระเสรีหลังจากที่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรหงสาวดี โดยพระองค์ทรงประกาศอิสรภาพในปีพ.ศ. 2127 พระมหากษัตริย์ไทยเกือบจะทุกพระองค์ในอดีตสมัยนั้น หากมีการศึกสงครามเกิดขึ้น จะเป็นผู้นำทัพในการเข้าต่อสู้กับอริราชศัตรูเสมอ เช่นสมเด็จพระนเรศวรที่ทรงนำทัพในปีพ.ศ. 2135 เพื่อเข้าต่อสู้กับทัพของหงสาวดี ที่นำมาโดยมหาอุปราชามังกยอชวาหรือมังสามเกียรติ และได้เกิดศึกที่ถูกจารึกไว้ว่าเป็นศึกที่สำคัญครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์ของชาติ คือสงครามยุทธหัตถี ที่เป็นการสู้รบระหว่างแม่ทัพระดับพระมหากษัตริย์บนหลังช้าง กองทัพของหงสาวดีที่ยกมาในครั้งนั้นมีกำลังถึง 240,000 คน โดยยกเข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรี และด่านแม่ละเมาจังหวัดตาก ประกอบด้วยทัพของเมืองแปรตองอูและหงสาวดี และยังมีทัพจากเชียงใหม่มาสมทบด้วย สมเด็จพระนเรศวรได้จัดกองทัพของอยุธยาเป็นรูปแบบเบญจเสนา5ทัพ ทัพที่1เป็นกองทัพหน้า มีพระยาศรีหราชเดโชชัยเป็นนายทัพ ทัพที่2เป็นกองเกียรกาย มีพระยาเทพอรชุนเป็นนายทัพ ทัพที่3เป็นกองหลวง สมเด็จพระนเรศวรทรงเป็นจอมทัพเอง ทัพที่4เป็นกองยกระบัด มีพระยาพระคลังเป็นนายทัพ และทัพที่5เป็นกองหลัง มีพระยาท้ายน้ำเป็นนายทัพ โดยทัพของกรุงศรีอยุธยายกออกไปตั้งรับทัพพม่าที่ตำบลหนองสาหร่ายสุพรรณบุรี ทัพหน้านั้นจะทำหน้าที่เป็นกองลาดตระเวนเพื่อเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของทัพพม่าด้วย ทัพนี้มีนายทหารซึ่งถือว่าเป็นขุนศึกคู่ใจของสมเด็จพระนเรศวรร่วมอยู่ในกระบวนทัพด้วย คือพระยาศรีไสยนรงค์ สงครามยุทธหัตถีเกิดขึ้นในวันที่ 18 มกราคม 135 โดยช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรสพระอนุชา ซึ่งเป็นช้างชนะงาทั้งสองเชือกและกำลังตกมันเมื่อเจอกับทัพของข้าศึกจึงวิ่งเข้าไปหา และทำให้ตกอยู่ในวงล้อมของทัพหงสาวดี โดยทหารติดตามทั้งหลายไม่สามารถจะตามเข้าไปทัน มีเพียงจาตุลังคบาทเท่านั้นที่ติดตามไป จนเมื่อฝุ่นตลบที่เกิดขึ้นจางหายไปก็ปรากฏว่า พระองค์ซึ่งประทับอยู่บนหลังช้างทรงเจ้าพระยาชัยยานุภาพ กำลังเผชิญหน้าอยู่กับจอมทัพของพม่าคือพระมหาอุปราชามังกยอชวา ที่ประทับอยู่บนหลังช้างทัพพัทธกอ ในขณะที่สมเด็จพระเอกาทศรสก็เผชิญหน้าอยู่กับมังจาปโร ในที่สุดก็เกิดสงครามยุทธหัตถีขึ้นและสมเด็จพระนเรศวรมีชัยต่อพระมหาอุปราชา ในขณะที่พระเอกาทศรสก็มีชัยต่อมังจาปโร และทำให้พม่าต้องถอยทัพกลับไป นั่นเป็นชัยชนะของอาณาจักรอยุธยาต่ออาณาจักรหงสาวดี เมื่อทัพของกรุงศรีอยุธยาทั้งหมดยกทัพกลับเรียบร้อยแล้ว จึงมีการประชุมแม่ทัพนายกองทั้งหลาย สมเด็จพระนเรศวรทรงพิโรธที่ขุนศึกคู่ใจคือพระยาศรีไสยนรงค์และแม่ทัพอื่นๆไม่สามารถจะตามเสด็จได้ทัน จึงโปรดให้ประหารชีวิต แต่สมเด็จพระพันรัตน์วัดป่าแก้วได้ขอไว้ ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงยินยอมแต่เพื่อเป็นการชดใช้ความผิดที่เกิดขึ้น จึงให้พระยาศรีไสยนรงค์ยกทัพไปตีเมืองทวายและตะนาวศรีให้สำเร็จ ซึ่งพระยาศรีไสยนรงค์ก็ทำการดังกล่าวได้จึงโปรดให้อยู่ครองเมืองตะนาวศรี เหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระยาศรีไสยนรงค์ได้ก่อการกบฏ ซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะมาจากน้อยใจที่สมเด็จพระนเรศวรไม่ได้ให้ร่วมทัพในการยกไปตีพญาละแวกที่เมืองกัมพูชาด้วย เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทราบข่าวมีรับสั่งให้สมเด็จพระเอกาทศรสยกทัพไปเกลี้ยกล่อมแต่ก็ไม่สำเร็จ จึงรับสั่งให้จับตัวและประหารชีวิตในที่สุด จะเห็นได้ว่าโดยอาญาแผ่นดินแล้วผู้ที่กระทำผิดคิดร้ายต่อองค์พระมหากษัตริย์จะมีโทษสถานเดียวคือประหารชีวิต จากตัวอย่างที่เล่ามาแล้วจะเห็นว่า ในความผิดครั้งแรกของพระยาศรีไสยนรงค์ที่ไม่สามารถจะติดตามอารักขาพระมหากษัตริย์ในสนามรบได้นั้น สมเด็จพระนเรศวรทรงนิรโทษกรรมให้ตามคำขอของสมเด็จพระวรรณรัตน์ แต่ในกรณีหลังที่เป็นการก่อกบฏอันเป็นการแสดงถึงการเป็นปฏิปักษ์ต่อพระมหากษัตริย์นั้นจะมีโทษคือการประหารชีวิตเพียงสถานเดียว การเมืองไทยในขณะนี้อยู่ในระหว่างการเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎร โดยมีญัตติสำคัญที่เข้าสู่การพิจารณา2ญัตติด้วยกัน ญัตติแรกคือพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรที่ผ่านความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีแล้ว และนำเสนอให้สภาพิจารณา แต่เนื่องจากกระแสต่อต้านของภาคประชาชนนักวิชาการ ตลอดจนผู้นำศาสนาในหลายศาสนา ทำให้ต้องมีการขอถอนร่างกฎหมายฉบับนี้ออกไปก่อนตามที่สภาได้ลงมติ แต่ทั้งนี้ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันว่าญัตติดังกล่าวจะไม่ถูกนำมาเสนอสู่การประชุมพิจารณาของสภาได้อีกในอนาคต แต่มีอีกญัตติหนึ่งซึ่งถือว่าสำคัญมาก คือร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่งมีพรรคการเมืองและคณะบุคคลนำเสนอจำนวน5ร่าง ให้สภาได้พิจารณาเห็นชอบในวาระแรก เนื้อหาสาระของร่างที่นำเสนอนั้นแบ่งได้ออกเป็น2กลุ่มใหญ่ กลุ่มแรกเสนอให้นิรโทษกรรมผู้ที่กระทำผิดคดีอาญาที่เกิดจากความเห็นต่างทางด้านการเมืองย้อนหลังไปถึง 20 ปี ร่วมกับความผิดจากการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงและความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่เป็นเรื่องของการคุ้มครองพระมหากษัตริย์ ส่วนกลุ่มที่2นั้นเสนอให้นิรโทษกรรมผู้ที่กระทำผิดคดีอาญาที่เกิดจากความเห็นต่างทางด้านการเมืองเท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมาปัญหาความไม่สงบและความไม่สมัครสมานสามัคคีของคนในชาติเกิดจากความเห็นต่างทางด้านการเมืองพอสมควร จนทำให้เกิดความเสียหายทั้งต่อทรัพย์สินและชีวิตผู้คนไปจำนวนหนึ่ง ซึ่งเมื่อเหตุการณ์ผ่านมาเป็นระยะเวลาหนึ่งที่นานพอสมควรแล้ว การนิรโทษกรรมจึงเป็นสิ่งที่น่าจะกระทำได้ และเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่น่าจะมีข้อโต้แย้ง ส่วนการนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่ทุจริตคอร์รัปชันต่อชาติบ้านเมืองนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะได้รับการนิรโทษกรรม เพราะเป็นการทำให้บ้านเมืองได้รับความเสียหาย หากมีการนิรโทษกรรมก็จะเป็นตัวอย่างที่จะให้ผู้ที่เข้ามาบริหารบ้านเมืองคิดที่จะกระทำการในเรื่องดังกล่าวได้อีก โดยหวังว่าในอนาคตก็น่าจะได้รับการนิรโทษกรรมได้เช่นกัน ส่วนการนิรโทษกรรมผู้ที่กระทำผิดในมาตรา 112 นั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะได้รับการพิจารณา เพราะเรื่องนี้โดยแท้จริงแล้วไม่ใช่เรื่องของความเห็นต่างทางการเมืองแต่เป็นความจงใจของกลุ่มคนที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันที่สร้างชาติมาตั้งแต่อดีตกาล องค์พระมหากษัตริย์และราชวงศ์ควรจะต้องได้รับความคุ้มครอง ซึ่งความจริงนั้นไม่ได้ต่างกับประชาชนทั่วไปก็มีกฎหมายให้ความคุ้มครองเช่นเดียวกัน เหตุการณ์ที่เป็นการละเมิดมาตรา 112 ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา มีกระบวนการที่หนุนหลังให้คนส่วนหนึ่งโดยแกนนำคือกลุ่มการเมืองที่คิดว่าตัวเองเป็นพวกหัวก้าวหน้าและอาจจะบ้าในประชาธิปไตยจอมปลอมด้วย ทำการปั่นหัวให้เกิดเกลียดชังต่อสถาบัน โดยการสื่อสารในรูปแบบทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมทั้งการใช้โซเชียลมีเดียเป็นลักษณะกล่าวหาและปลุกปั่นทั้งที่สถาบันไม่เคยกระทำเรื่องร้ายๆใดๆกับประชาชน และเมื่อถูกดำเนินคดีตามกฎหมายจนมีผู้ต้องโทษจำขัง ก็อ้างว่าเป็นความผิดแค่ความเห็นต่างทางการเมืองแต่ภาครัฐใช้นิติสงครามมาจัดการกับประชาชน หากคนทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายและไม่กระทำผิดใดๆก็ไม่มีใครสามารถจะลงโทษได้ แต่เมื่อกระทำผิดก็หาว่าถูกกลั่นแกล้งและกล่าวหากระบวนการของภาครัฐว่าใช้นิติสงครามคือใช้กฎหมายมาจัดการกับประชาชน ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงการเอาความคิดและความเห็นของตัวเองและหมู่คณะเป็นที่ตั้ง ไม่ยอมรับว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายที่ล่วงละเมิดต่อผู้อื่นซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ชาติจะอยู่ได้และสังคมจะอยู่ได้ คนที่อยู่ในสังคมต้องเคารพกฎหมายที่มีอยู่ในขณะนั้น เมื่อกระทำผิดกฎหมายจึงไม่อาจจะอ้างได้ว่ากฎหมายที่มีอยู่เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ก่อให้เกิดความเป็นธรรมจนมีความพยายามที่จะแก้กฎหมายเป็นความคิดที่ผิดอย่างสิ้นเชิง จึงหวังว่าสภาจะลงมติไม่เห็นชอบร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมทั้งในส่วนทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงและการกระทำผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 112 ปิยะ เนตรวิเชียร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty